เรากำลังจะเดินทางไปเมืองพาราณสีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาที่สถานีรถไฟ นี่คือสถานีรถไฟเมืองพัฒนานะคะ มาหลายรอบแล้วไม่เคยได้ถ่ายสักที เที่ยวนี้ก็ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งมาแล้วรีบมาก ครั้งนี้สบายๆ เวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ วันนี้ได้นั่งรถสีแดง ปกติจะเป็นสีฟ้า รถไฟที่เห็นซ้ายมือนะคะ สีแดงตัวนี้เป็นรถไฟที่เราจะนั่งไปพาราณสีกัน เมืองพาราณสีอยู่รัฐอุตตรประเทศนะคะ จะเดินทางด้วยรถไฟชั้น Sleeper Class นะคะ ใช้เวลาเดินทาง สี่ชั่วโมงครึ่ง เท่านั้น ค่ารถไฟคนละ สองร้อย รูปีค่ะ แปดสิบ กว่าบาท ถูกมาก รถไฟ Sleeper Class จะไม่มีแอร์นะคะ คือถ้าเราจะนั่งแบบมีแอร์ก็ได้ แต่ว่าจะจะเป็นอีกโค้ชหนึ่ง แต่ว่าเห็นว่าเดินทางแค่ สี่ชั่วโมงกว่าๆ ก็เลยไม่สนใจแอร์ แล้วก็ไม่สนใจนอน เอานั่งสบายอย่างเดียวนะคะ นี่คือหน้าตาข้างใน มีสามชั้นนะคะ ชั้นล่าง ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นบน น้องแซมเป็นกังวลในเรื่องของความสะอาด ก็เลยเช็ดที่นั่งซะก่อน ตอนนี้กำลังออกเดินทางไปเรื่อยๆแล้วนะคะ นั่งหรือนอนตามอัธยาศัยอันนี้เป็นวิวด้านข้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีวิวระหว่างทางที่จะมีภูมิประเทศแตกต่างไปสักเล็กน้อยจากที่ไปกาลกาตานะคะ ที่ไปพาราณสีครั้งนี้ก็คืออยากจะไปดูบรรยากาศ ระหว่างช่วงที่ยังล็อกดาวน์อยู่ เมืองที่คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวและผู้คน จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะคะ